คนนะที่ต้องมานินทาคนอื่นให้ตัวเองดูดีเนี่ย มันจะมีความสุขได้ไงเพราะเราว่าจริงไหมเวลาเจอปัญหาถ้าคุยได้ให้เดินไปคุยตรงๆติดใจเราหรือเปล่าไม่ชอบเราไหมทำให้เราอับอายหรือเปล่าคนที่เขาชอบทำร้ายคนอื่นลับหลังเขาจะไม่ค่อยชอบเจอคนพูดตรงๆถ้าเราคุยตรงๆแล้วเขาก็จะน่าจะเบาลงแต่ทำแล้วหรือแม้คุยแล้วหรืออยู่ในฐานที่คุยไม่ได้เช่นเขาเป็นหัวหน้าหลวงพี่ว่ารับมือนิดนึงหายใจนิดนึงวางใจนิดนึงสิ่งนี้มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีเราก็จะจัดการใจว่าถ้าเขาว่าเราได้มันแปลว่าเรามีเหตุถึงพร้อมเราจะยิ้มคนที่ว่าเราเขามีความทุกข์คือคนนะที่ต้องมานินทาคนอื่นให้ตัวเองดูดีเนี่ยมันจะมีความสุขได้ไงเพราะเราว่าจริงไหมพระเทวทัตอะนะทุกข์นะแต่ไม่รู้ตัวตัวเองทุกข์อยู่อิจฉาพระพุทธเจ้านะแต่หลงคิดว่าเราเนี่ยดีพระพุทธเจ้าไม่ดีคือมันแปลเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นการเอาชนะให้เราตรองให้ดีวางใจให้ดีแล้วก็ถ้าวันนี้คนจิตฉาเรายิ้มเยอะๆเข้าไปทำดีกับเขาคุยกับเขาตรงๆถ้าสุดท้ายยังจะทำชั่วอยู่ก็ยิ้มให้เขาทุกเช้าเลยให้เขานินทาไปเลยไม่เป็นไรหรอกครับครับ